พี่น้อง ยำหอย เอาเที่ยวขึ้นมาจากหั่นเด้ เที่ยวขึ้นมาจากหนอง นี่ นี่ มายำ นี่ นี่ ยำแบบคือจั่งเฮายำอาหารทะเล
เออ ยำ
ปลาหมึก ยำกุ้ง ยำอีหยังเนี่ยก็ดังและยำหลายๆ อย่างเนาะ ที่เฮายำกัน มีตั้งแต่
คนละยำ
เออ ยำมัน
คนละยำ
วุ้นเส้น อันนี้มันยำหอย หอยเชอรี่ บาดนี้ ยำเชอรี่
อ๋อ เอาซอสซิมเบิ่งดู มันเป็นไดรสชาติมันน่ะ
ก็ซิมมันก็ได้
เอาซิมเบิ่ง เรื่องไหนคือเฮ็ดตาตี
เหมือนยำปลาหมึก
เบิ่งตาข่อย
มันเป็นจังไดกว่า
มันแซ่บ
เฮ้ย เสียงแซ่บเนี่ย
หันมาเมืองเลย เอ้ย มาหนองหินเนี่ย
เออ
หันมาอำเภอหนองหิน ติดต่อหมอลำสมพงษ์ครับ ต้องติดต่อหมอลำสมพงษ์ หมายเลข
092
092
เก้าอย่างใหญ่เนี่ย
หยังอีก
จำบ่ได้
จำบ่ได้
กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว
092 แล้วก็จำบ่ได้เลย
ติดตั้งเฟซ ติดต่อทางเฟซ
แล้วก็เบิ่งทางเฟซเลยครับ เออ เพิ่นสิบอกไปดอก
สาขาตั้งแชทรถ
บาดนี้
สมพงษ์มาแสนหก
สมพงษ์มาแสนหกเขาเนี่ย บาดนี้
สดอ้าย
คันไม่บ่เงินสิว่ากินบ่เห็นแบบนี้ครับ มีสถานที่หม่องเดียวกันครับ คือน้องหญิงของเพิ่นนี่เป็นผู้เฮ็ด
หน้าดำแต่ช่วงนี้บ่ได้
น้องสาว น้องสาว อันนี้ก็หลานสาว หลานสาวใหญ่ เป็นแม่ป้า เป็นอา เป็นลุง
ต้มจิ้ม ต้มจิ้มก็แซ่บ
ต้มจิ้ม ต้มจิ้ม
อันนี้ต้มจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้
เนี่ย
ยำหอยเชอรี่
จิ้มไปเจ้า กิน กิน
เอาใส่นี่
กิน เฮาจิ้ม
เออ เฮาจิ้ม จิ้มนี่
เฮาจิ้มนำกัน
เสียดายผู้บ่ได้กินนำเลยเนาะ
เว้ย ตายบ่ได้กินจักเทื่อแนวนี้ มันจะเห็นนี่ล่ะ
เป็นไง
นั่นแหละ ขาดแต่น้ำหมากตูม เพราะว่าช่วงนี้สิโผล่ออกเลย เลยบ่ให้มีน้ำหมากตูม หน้าท้องหลาย
อันนี้เป็นรสหยังเนี่ย
อันนี้บ่ทันได้ใส่หยัง ย่านมันเผ็ด
โอ้ น่าใส่ เออ เติม
เผ็ดอีกก็ยังตักใส่อีก
อันนี้เติมหยังแน่นี่ อันนี้มันคือจังเป็นรสจังแซ่บเด้
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ บ่บอกสูตรเนาะ อยากได้สูตรก็ต้องถามตาม
เจ้ อันที่พูดนี่ มันใส่ผงชูรส น้ำปลา บักนาว ทำนี่บ่ คุณนาย
น้ำตาล
น้ำตาลพร้อมหน่อยนึงติ
แล้วแต่ผู้ชอบ แล้วแต่ผู้ชอบ
เอ้า
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
โอ้ แม่นอีหลีอะ
อีหลีบ่
คือเฮาตำมันแจ่วโปกเลยติ
บ่ แจ่วโปกคืออะไร มันไม่ใส่น้ำตาลนะ แจ่วโปกอะ
แจ่วโปกบ้านข่อยนี่มันตำบักพริกอันดิบลงแล้ว บัดนี้ข่อยก็เอาผงชูรสใส่ บักนาวใส่ น้ำปลาใส่ จบ นี่คือแจ่วโปก เนี่ย อันบ้านข่อยเอิ้นแจ่วโปกเลยอยู่ แต่ว่าหมู่เจ้าใส่น้ำตาลมันเลยเป็นซีฟู้ดบ่
แม่น
แจ่วโปกซีฟู้ด
บ่ โอ้
กิน กินนะ
กินอยู่ ก็กินนำมันนั่นนำนั่นนะ มันอิ่มข้าวแล้วเนาะ
เออ เผ็ดบ่ เนี่ย ไม่เผ็ดก็เอาเงี้ยเขี่ยตรงนี้ใส่ เอาที่ล่ะ
มันพอดี
ข่อยบ่ไหวแล้ว
แต่มันขายในร้านอาหารเนี่ย
โอ้ย ลองมันคนละ
ไอ้อันนั้นซื้อมาจากคนเนี่ย อันนี้ก็เผ็ดอยู่ติเนี่ย
มันเผ็ดตั้งแต่อันนี้เลย
อยู่อย่างนี้
แกงก็กินแล้วเห็นว่า
คือพวกประมาณ 300-400 พุ้นเลย
มันยังบ่มีร้านอาหารแบบนี้
300-400 บาทพุ้นเด้ คันอยู่เขตเฮาเด้
รสชาติเป็นจังได บอกเขาดู คือปลาหมึกเนาะ หนูว่ามันคือปลาหมึกเด้ ปลาหมึกกรอบ
เออ
มันกรอบคือปลาหมึก แต่รสชาติมันถึงดีกว่า
แม่น
แม่นบ่
อันยำนี่เขาเจ้าใส่อีหยังเนี่ย
คือกันนี่แหละ คล้ายๆ กัน แต่ว่าจะใส่น้ำกระเทียมดองหรือจะใส่น้ำตาลปี๊บ ความหวานน่ะ หรือไม่ใส่น้ำตาล คนไม่กินหวาน
โอ้ เฮาใส่อันน้ำกระเทียมดองกะแม่นว่ายำโลดแม่นบ่
ไม่ หนูไม่ใส่น้ำกระเทียมดอง ถ้ายำของหนูนะ
มันก็มีสูตรยำของมัน
มันแล้วแต่สูตรไง
แล้วแต่ของใครของมัน
จะเอาสูตรไหน
เฮาบ่มี
มีข่อยเฮ็ดยำบ่เป็นเนี่ย ข่อยอยากพ้อ แล้วอื่นข่อยบ่ตั๋วเลย บ่ให้ตั๋วข่อยได้เลย เรื่องต้มเนี่ย มาแข่งกันโลกกะลาบงัวนี่
ปลา เออ ชูรสคือกันละ
กินมันแซ่บ กิน
โอ้ย
แซ่บตั๊ว จังว่าถามนะ ถามสูตร
ก็เลยอยากได้สูตร
อยากได้ จะไปเฮ็ดกินอยู่หน้าดอก
เมา
กับเมีย
เอ๊ะ เอามีเมียเหรอเตี๋ย
ว้าย มีแม่ข่อย ข่อยบ่เว้าหาลาวซื่อได้หยัง
เตี๋ย
คันเว้าลาวก็มาบ่ได้
ยกไว้เหนือหัว
เออ
เอา ได้ยินข่าวว่าป๋าเมียมา ได้ป๋าอีหลีบ่
ป๋ามาหลายเนี่ย
ป๋าเป่าแคน
งานแล้วจังสิกลับไปคืนดี
แม่ข่อยเป็นฮ่องเต้พุ้น
อะไรนะ
อะไรอย่าง
ลาวเป็นฮ่องเต้ ชื่อลาวชื่อยายเต้
ชื่อเต็มชื่อฮ่องเต้
งามบ่ งามบ่ นางเอกหมอลำติ
โอ้ย
เอ้า เจ้าหมอแคนเนาะ
ก็งามไปงามมัน ข่อยมานี่สามเทื่อแล้วเด้ล่ะ สองเทื่อแล้ว
มีเทื่อนี้บ่มานำแม่นบ่ คันแม่น
อายุเท่าไหร่
44
ยังได้เมียเด็กเนาะ
อ่อนกว่าข่อย 6 ปี
เอ้า เจ้า 50 พอดีเหรอ
50 เต็ม
อ๋อ อีตัวเนี่ย
คันลาวมานำ ลาวคือสิได้กินยำหอยเชอรี่นำกัน
แม่น แล้วได้ โอ้ย เรา
ไหน
เราก็บ่เว้า
มีบ่ในโทรศัพท์อะ รูปเจ้าอะ รูป
มีอยู่ในหน้ารถใหญ่ได้ใหญ่เบิ่งดอก
ครับ
ไปเอาไว้หน้ารถไงเลยเด้
โอ้โห
ในหน้ารถเลย
ทูนหัวแม่ทูนกระหม่อม
เอาไว้หั่นดอก แล้วบ่ใครเว้าใครหยังหันมา นี่แล้วก็เอาแม่ป้า โอ้ย ถือกันเป็นเลขที่เดียว
กับป้าโมงอะ
ผู้หนึ่งบ่ปาก ผู้หนึ่งปาก
ไหนกับอะไร
ผู้หนึ่งเว้าอย่างเดียว ผู้หนึ่งฟังอย่างเดียวแม่นบ่
กับป้าโมงหรือใคร
เออ กับป้านั่นเช่น
เรามาหลายเทื่ออยู่ แต่ว่า
ผู้นั้นย่าง พาย่างตลาด ผู้นี้หิ้วอย่างเดียว แล้วแต่ป้าเขียว หิ้วอย่างเดียว
โอ้ คักคัก งวดรุ่นนี้กินหยังน่ะ เอ้าบัด
เพลงอะไรนะที่เราถ่ายมิวสิกกันนะ บอกลุงเด็กดู ปล่อยเมื่อไหร่
เนี่ย
เออ ที่เราถ่ายกันนะ ปล่อยยัง เพลงอะไรก็ไม่รู้
หมู่บ้านพากันถ่าย
เมื่อวานก่อน
หมู่บ้านหรือเมื่อก่อน อันนี้แม่เจ้าบ่าวเด้
ปิ้งยังปะ
ปลาชิโก
เอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องเลย ขออนุญาตมือกล้องกินก่อน ทั้งกินทั้งถ่าย เป็นไงสรุป สรุป สรุปอาหาร
สรุปแล้วนี่ มาครับ อำเภอหนองหินมาหาหมอลำสมพงษ์ มา 160,000 มาเลยครับ ถามเลย ถามอยู่สถานีตำรวจน่ะรถ ถ้าจื่อบ่ได้
เอาสรุปนะ
สรุป รสชาติ สรุปเด้อ
รสชาติ
ให้กินสักวันเถอะ มันหิว
แซ่บ
จบ
โอเค มาพี่น้องกินนำกันเด้อ สวัสดีครับ